ดวงชะตารายวันวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่สติปัญญาและการสื่อสารของคุณโดดเด่นที่สุด อิทธิพลดาวพุธ เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเจรจาต่อรอง การทำสัญญา การเขียน การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการวางแผนที่ต้องการรายละเอียดสูง ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารจะพรั่งพรู การงาน เป็นวันของคุณในเรื่องการงาน การติดต่อประสานงานราบรื่นอย่างยิ่ง การนำเสนอผลงาน หรือการสอบสัมภาษณ์จะทำได้ดีมาก เพราะคุณมีไหวพริบและคำพูดที่เฉียบคม เหมาะสำหรับการปิดดีล หรือแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน โอกาสในการทำโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ข้อมูล หรือเทคโนโลยีมีเข้ามาสูง งานเสริมประเภทการเขียน การสอน หรือในหน้าจะประสบความสำเร็จ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีโอกาสได้ผลประโยชน์หรือกำไรจากการเจรจา การทำสัญญา หรือการเป็นคนกลาง การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารหรือเทคโนโลยีให้ผลดี การติดต่อด้านการเงินจะสำเร็จลุล่วงด้วยคำพูดของคุณเอง ความรัก คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ จากการติดต่อประสานงาน การเดินทาง หรือทางออนไลน์ เขาหรือเธอจะเป็นคนฉลาด ช่างพูด ช่างเจรจา ความสัมพันธ์จะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่คุยกันถูกคอ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่น มีการพูดคุยสื่อสารกันมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ดีจะปรับความเข้าใจในเรื่องที่เคยค้างคา หรือวางแผนอนาคตร่วมกัน การพูดคุยเรื่องการเงินในครอบครัวจะราบรื่น สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี แต่อาจต้องระวังเรื่องการใช้ความคิดมากเกินไปจนเครียดลงกระเพาะ หรือมีอาการปวดเมื่อยบริเวณบ่า ไหล่ จากการนั่งทำงานนานๆ สุขภาพใจ จิตใจปลอดโปร่ง คิดอะไรได้รวดเร็ว แต่อาจมีอาการคิดมากเกินไป overthinking หรือวิตกกังวลในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือการคิดเล็กคิดน้อย หรือการพูดมากเกินไปจนขาดความน่าเชื่อถือ ต้องระวังการรับปากผู้อื่นง่ายเกินไปจนทำไม่ไหว และการจับจด ทำหลายอย่างพร้อมกันจนไม่เสร็จสักอย่าง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน จัดลำดับความสำคัญของงานที่ต้องใช้การสื่อสารก่อน ส่งอีเมลสำคัญหรือนัดประชุมในวันนี้จะดีมาก การเงิน วันนี้เหมาะกับการตรวจสอบเอกสารสัญญาทางการเงิน หรือเจรจาขอสินเชื่อ ความรัก คนมีคู่ ใช้เวลานี้ในการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน คนโสด เปิดใจคุย แต่อย่าลืมสังเกตการกระทำของอีกฝ่ายด้วย